ค่ะฟาร์มวิทยานะคะ ตั้งร้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อาหารทะเลสดๆนะคะ นึ่งเผาฟรีนะคะ น้ำจิ้มฟรีนะคะอาหารทะเลสดๆนะจ๊ะ นึ่งเผาฟรีน้ำจิ้มฟรีนะคะ มาแล้วนะคะอาหารทะเลมาแล้วนะคะ มาได้เลยนะคะ เมื่อวานขายวันแรกนะคะ ถือว่า โอเคนะคะ กับการตอบรับนะคะ มีหลากหลายราคานะคะ มาได้เลยนะจ๊ะ มีหลายราคานะคะ ท่านใดสนใจอาหารทะเลสดๆนะคะ อยู่หน้าวัดบ้านดงนะคะ หน้าวัดบ้านดง นี่นะคะ อยู่ตรงป้ายเลยนะคะ มาได้เลยนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ มากันได้เลยนะคะ พร้อมแล้วนะคะ ฟาร์มวิทยายินดีให้บริการนะจ๊ะ พร้อมแล้ว ปิ้งย่างนึ่งอะไรได้หมดเลยนะคะ มาได้เลยนะคะ น้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ